หลังจากญาติผู้ป่วยที่โรงพยาบาลลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ลงประกาศประชาสัมพันธ์ขอรับบริจาคเลือดกรุ๊ปโอให้กับพ่อพันธุ์เพชรสังหารซึ่งเป็นชาวบ้านกวางงอยตำบลโคกกลางอำเภอลำปลายมาศปัจจุบันเข้ารักษาตัวด้วยโรคเส้นเลือดในสมองตีบต้องการเลือดกรุ๊ปโอที่กำลังขาดแคลนอย่างหนักในทุกโรงพยาบาล โดยหลังข่าวแพร่กระจายพระภิกษุสงฆ์วัดบ้านกวางงอยคือพระอาจารย์มาโนชสุขใสอายุ 47 ปีซึ่งมีเลือดกรุ๊ปโอหลังจากช่วงฉันเพลและพักผ่อนร่างกายเต็มที่แล้วได้เดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อทำการบริจาคเลือดกรุ๊ปโอการบริจาคเลือดในครั้งนี้ถือเป็นการสร้างสังคมในการให้และการแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้ป่วยและญาติในยามที่ญาติมืดมิดจนหนทางไม่รู้จะพึ่งใครก็ยังมีพระภิกษุสงฆ์วัดบ้านกวางงอยมีน้ำใจงดงาม หลังจากทำการบริจาคเลือดพระอาจารย์มาโนชได้เดินทางเข้าเยี่ยมอาการป่วยของพ่อพันธุ์พร้อมกับให้ศีลให้พรให้หายป่วยในเร็ววันการให้เลือดเท่ากับให้ชีวิตได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนธรรมดาหรือพระสงฆ์ต่างก็มีความสำคัญเท่าๆกันในยามที่เพื่อนมนุษย์บนโลกใบนี้ทุกข์ยากลำบาก สำหรับผู้ที่ต้องการบริจาคเลือดกรุ๊ปโอให้กับธนาคารเลือดโรงพยาบาลลำปลายมาศสามารถติดต่อได้ที่กลุ่มงานเทคนิคการแพทย์ชั้น 2 อาคารผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุฉุกเฉินตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา พรพิพัฒน์เพชรสังหารรายงาน พระธรรมวชิรวิสุทธิ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าวัดวัดจักรวรรดิราชาวาสวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พลเอกนิรุตเกษรินายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ในการประกอบพิธีเททองหล่อรูปเหมือนพระครูวินัยธรศักดิ์มนตรีพระพัสโรหรือหลวงปู่โชติเจ้าวัดพระศรีสมบูรณ์รัตนารามตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษรุ่นสมปรารถนารุ่นแรก โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังร่วมพิธีปกอธิษฐานจิตในการประกอบพิธีภายในพิธีมีดร.กัลยาณีธรรมจารีนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษพร้อมด้วยนายปรีโชติจารุรัตน์กุลสอบจ.ศรีสะเกษเขตอำเภออุทุมพรพิสัยและศิลปินนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดังประกอบด้วยปอยฝ้ายมาลัยพรอุงอิงเพชรบ้านแพงและกลุ่มศิลปินรากหญ้าเข้าร่วมในพิธี หลังพิธีเททองหล่อองค์พระเสร็จสิ้นได้มีการจุดประทัดจำนวน 10,000 ดอกเมื่อสิ้นเสียงประทัดแล้วชาวบ้านต่างพากันแห่ส่องดูเลขเด็ดจากหางประทัดซึ่งปรากฏเป็นตัวเลข 69 และ 372 จากนั้นได้พากันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเพื่อนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะมาถึงนี้ บุญทันทุศรีวันรายงาน ตำรวจสภ.เมืองพะเยาพร้อมรถดับเพลิงเทศบาลเมืองพะเยาเข้าระงับเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ 78 ตำบลแม่ตามอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาที่เกิดเหตุบ้านไฟไหม้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวเพลิงได้ลุกไหม้โหมกระหน่ำลุกไหม้จนควันดำขโมงชาวบ้านรอบข้างต้องระดมน้ำฉีดรอบบ้านตัวเองเพื่อไม่ให้เพลิงลุกลามเข้ามาบ้านหลังจากนั้นรถดับเพลิงและระดมฉีดน้ำไฟที่ลุกไหม้กว่า 30 นาทีเพลิงจึงสงบ หลังเพลิงสงบทำการตรวจสอบพบว่าสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้คาดว่าเกิดจากอากาศร้อนและเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรจนเกิดเพลิงเผาไหม้บ้านไม้หลังดังกล่าวจนวอดทั้งหลัง ส่วนสาเหตุที่แท้จริงต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งโดยค่าเสียหายจากไฟไหม้ในครั้งนี้ประมาณ 500,000 บาท ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน นางสิริลักษณ์บุษบงชาวตำบลบึงคำพร้อยอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีได้ร้องเรียนไปยังอบต.บึงคำพร้อยเนื่องจากได้รับผลกระทบจากโรงงานสกัดน้ำมันของซากสัตว์ส่งกลิ่นเหม็นตลอดทั้งวันมานานแล้ว หลังจากได้รับเรื่องร้องเรียนทางอบต.บึงคำพร้อยได้ส่งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้แก่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยฝ่ายนิติกรของอบต.ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ลำลูกกาเข้าตรวจสอบ โรงงานชื่อบริษัทมาดูนูทริชั่นจำกัดตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 12 ตำบลบึงคำพร้อย ได้ประกอบกิจการโดยใช้เครื่องจักรและใช้คนงานจำนวน 3 คนได้ขออนุญาตเกี่ยวกับโรงงานการสกัดน้ำมันจากพืชหรือสัตว์ซึ่งจากการตรวจสอบพบซากสัตว์จำนวนมากกำลังขนถ่ายเข้าห้องเย็นส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งส่วนภายในโรงงานมีถังไขมันที่สกัดแล้วเตรียมส่งไปยังโรงอาหารสัตว์ที่จังหวัดนครปฐมทางด้านเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมและฝ่ายนิติกรของอบต.บึงคำพร้อยปฏิเสธในการให้สัมภาษณ์กับสื่อโดยเบื้องต้นได้สั่งการให้โรงงานแห่งนี้หยุดดำเนินการเพื่อปรับปรุงชั่วคราวทางด้านนางสาวศิริลักษณ์ผู้ร้องเรียนกล่าวว่าเนื่องจากปลายปีที่แล้วมีการปรับปรุงโกดังแห่งนี้เป็นโรงงานจนได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นตลอดทั้งวัน ตนเองได้รับผลกระทบจากกลิ่นเหม็นมาตั้งแต่ต้นปีเป็นซากกิ่งแล้วจากซากสัตว์จึงได้ร้องเรียนผ่านอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีได้รับการชี้แจงว่ากำลังการผลิตของโรงงานแห่งนี้ไม่ถึงโดยแนะนำให้ไปร้องต่อองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นและได้แจ้งให้ทราบว่าโรงงานแห่งนี้ปรับปรุงแก้ไขแล้วและได้มีการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแต่เธอก็ยังได้รับผลกระทบอยู่เพราะเมื่อลมพัดมาทำให้กลิ่นลอยมาทำงานไม่ได้เนื่องจากมีกลิ่นเหม็นมาก สนชัยใกล้แก้วรายงาน นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมดร.วิทยาอินนาลานายกสมาคมผู้ไทยโลกท่านนำพันธ์อันลาวันเอกอัครราชทูตแห่งสปป.ลาวประจำประเทศไทยท่านสมศักดิ์วิไลธรกงสุลใหญ่สปป.ลาวจังหวัดขอนแก่นประจำประเทศไทย นายวรยานบุญราชผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารร่วมในพิธีเปิดงานโฮมเง่าเผ่าผู้ไทยไหว้พระไกรสอนราชเมืองหนองสูงประจำปี 2567 และวันผู้ไทยโลกครั้งที่ 13 โดยมีภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง พี่น้องชาวอำเภอหนองสูง และพี่น้องผู้ไทยจากจังหวัดต่างๆ 10 จังหวัด และผู้ไทยจากสปป.ลาวและเวียดนามเข้าร่วมในพิธีเปิด ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆ เช่นขบวนแห่ศิลปวัฒนธรรมผู้ไทยจากเมืองหนองสูง ขบวนของพี่น้องผู้ไทยจากจังหวัดต่างๆ 10 จังหวัดและ 2 ประเทศ ขบวนแห่กลองตุ้มและขบวนฟ้อนรำของพี่น้องกลุ่มสตรีอำเภอหนองสูงที่ยิ่งใหญ่สวยงาม นับเป็นศิลปะประเพณีวัฒนธรรมอันเป็นรากเหง้าที่สวยงาม ไกรสมุทรนามโพไซ รายงาน